สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาถึง สิบหก พฤศจิกามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนเมษายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีตุลและลัคนาตุลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ Hermit ก็บอกถึงการที่เรียกว่า ชาวราศีตุลบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีตุลเปรียบเสมือนเป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ เป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีความเสียสละค่อนข้างสูง ขี้เหนียวกับตัวเองนะ แต่กับคนในครอบครัว กับคนที่เรารักเนี่ยเราจะไม่ค่อยขี้เหนียว สำหรับบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม แต่บางคนก็อาจจะหมดไปกับการให้ความรู้ให้การศึกษากับลูกกับหลานกับคนในครอบครัวได้ ในช่วงของการทำงานนะคะ การทำงานของชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายน อาจจะดูอืดๆเอื่อยๆดูเหนื่อยๆไปสักนิดนึง เหมือนขาดความกระตือรือร้น หรือเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่างานของคุณอาจจะยังดูเรียบๆง่ายๆ ยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักในช่วงนี้เป็นแบบจังหวะที่เรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูว่าไพ่จะบอกอะไรราศีตุลต่อ ไพ่ใบต่อมาได้ สามเหรียญ สามเหรียญก็บอกว่าถึงแม้งานจะดูอืดๆเอื่อยๆก็จริงนะ แต่ว่างานที่คุณถนัด งานที่คุณมีความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย มีคนสนใจนะ ใครที่มีความถนัดมีความสามารถเฉพาะตัว เขาบอกว่างานของคุณจะดี แต่ถ้าใครทำงานที่เรียกว่า เหมือนเราทำงานประจำ ไม่ใช่งาน ไม่ใช่งาน เออเขาเรียกว่า ไม่ใช่งานอิสระ หรือไม่ใช่งานส่วนส่วนตัวเนี่ย มันก็อาจจะดูอืดๆเอื่อยๆ ดูมันจะแบบแบบไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเป็นงานที่คุณถนัด เป็นงานที่มีความสามารถเฉพาะตัวบอกได้เลยว่าจะมีคนสนใจในสิ่งที่คุณทำ ลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ หรือบางคนนะคะ ต้องบอกว่าหรือชาวราศีตุลบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้ ในอาชีพที่คุณถนัดเพิ่มเติม เพื่อไปเสริมทักษะในการทำงานของคุณให้ได้ดีและให้ได้มากยิ่งขึ้น ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ราชา ราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าก็บอกว่ายิ่งถ้าเป็นงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาหรืองานที่ต้องออกไปติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆ หรือใครทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ หรือมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลาในช่วงของเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลจัดว่าดีนะคะ ถึงแม้อาจจะดูเอื่อยๆเหนื่อยๆไปบ้าง แต่ก็จัดว่าเรียกว่ายังดีกว่าที่จะไปทำอาชีพอย่างอื่นนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาบอกถึง เอ็มเพส เขาบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็ตาม คุณมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นคุณจึงมีนิสัยชอบดูแลนะคะ ดูแลทุกคนในครอบครัวให้ได้รับความสุข ความสะดวกสบาย เป็นคนที่เรียกว่า เอ่อ ชอบซื้ออาหาร ชอบทำอาหาร หรือชอบดูแลคนในครอบครัว ดังนั้นชาวราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์สำหรับคนในครอบครัว และเป็นการดูแลทุกคนในครอบครัวแบบอบอุ่น แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่ามีนิสัยคล้ายผู้หญิงชอบทำกับข้าว ชอบทำอาหาร ชอบดูแลคนในครอบครัว แต่ถ้าถามถึงด้านหน้าที่การงานเขาบอกว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ แต่คนที่ทำอาชีพอิสระ ธุรกิจส่วนตัว งานฟรีแลนซ์ต่างๆ เขาบอกว่างานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณ ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ แต่ถ้าถามถึงเรื่องความรัก เรื่องความรักในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีตุลถ้าคนโสดก่อนนะ คนโสดอาจจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่าค่อนข้างเยอะถึงจะดี แต่ถ้าไปชอบคนที่เด็กกว่า มองว่าเราต้องเป็นฝ่ายไป support เขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ชาวราศีตุลมีครอบครัวอยู่แล้ว เขาบอกว่าช่วงเนี้ยความสัมพันธ์ในครอบครัวจัดว่าดีนะคะ เพียงแต่เราต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ต่อความรักต่อคนต่อคู่ครองของเรา ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะจัดว่าดี คุณเป็นคนที่พูดเก่ง มีวาทศิลป์ในด้านการพูด เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะพูดและทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ แต่คำพูดของคุณก็สามารถทำให้คนในครอบครัวรู้สึกอึดอัดใจได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราจะพูดให้เขามีความสุข หรือเราจะพูดให้เขารู้สึกว่าอึดอัดรำคาญใจ นั่นขึ้นอยู่กับตัวของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเองนะคะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้แปดเหรียญ แปดเหรียญก็บอกว่าตั้งแต่วันที่สิบเมษาไปนะคะ ตั้งวันที่สิบเมษายนไปเนี่ยการงานเริ่มดีขึ้น มีความชัดเจนขึ้น รายได้เริ่มดีขึ้น รายได้เนี่ยเริ่มดีตั้งแต่วันที่สิบไปละนะคะ ตั้งแต่เริ่มวันที่สิบเนี่ยรายได้ก็เริ่มดีมีความชัดเจน เริ่มเริ่มเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีความกระตือรือร้นมากก็ยิ่งได้มาก การงานของคุณจะส่งผลทำให้งานรายได้ของคุณดีนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือพวกงานฟรีแลนซ์ต่างๆ แต่ส่วนคนที่ทำงานประจำเนี่ยรายได้มันตายตัว เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้ คุณจะได้รายได้ตายตัวกับการเป็นเงินเดือนอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยมันจะสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำอาชีพอิสระต่างๆ หรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยงานล้นมือ เพราะฉะนั้นงานล้นมือในที่เนี้ยต้องจัดสรรให้ดีว่าเราอยากได้เยอะเราก็ต้องจัดสรรเวลาที่จะสามารถรับงานและทำงานได้ตรงตามเวลาอย่างที่เราคาดหวังไว้คุณก็จะได้เงินมากตามนั้นด้วยนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบเขาบอกว่าชาวราศี ตุลหรือลัคนาตุลเองเนี่ยอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม จะทำอะไรเนี่ยค่อยๆคิดค่อยๆทำงานล้นมือก็จริงแต่คุณยังมีโครงการบางอย่างที่อยากจะตัดสินใจที่จะลงมือทำในช่วงเดือนเมษายนนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้และประสบความสำเร็จแต่ต้องว่าต้องต้องบอกก่อนนะว่ามันค่อนข้างเหนื่อยมากเลยทีเดียวนะคะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะอุปสรรคที่อยู่ในใจเราต้องเอาชนะจิตใจตัวเองเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายแล้วถ้าคุณเอาชนะจิตใจตัวคุณเองได้คุณสามารถไปได้ถึงเป้าหมายได้สำหรับใครที่มีโครงการใหม่ๆแต่สำหรับใครที่ไม่มีโครงการใหม่ๆก็อาจที่จะในช่วงระหว่างทางของเดือนเมษายนเนี้ยหลังจากวันที่สิบไปเริ่มเข้า ประมาณกลางเดือนก็มันเป็นช่วงสงกรานต์เนอะมันอาจจะมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดเรื่องการทำงานแต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่า ชีวิตจะแย่มันอาจจะสะดุดติดขัดอย่างเช่นว่าถ้าเราทำงานประจำมันก็อาจที่จะมีเกณฑ์ของการหยุดงานใช้เงินแล้วเราอาจที่จะกลับมาแล้ว รายได้เราไม่เพียงพออาจที่จะต้องหารายได้เสริมรายได้เสริมในที่เนี้ยมันอาจจะเป็นรายได้ที่คุณถนัด ที่คุณเอ่อมีความสามารถเฉพาะตัวเพียงแต่ว่าถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นบุกเบิกกับการจะหารายได้เสริมมันย่อมมีอุปสรรคติดขัดเพราะว่ามันเหมือนกับเราไม่ได้ทำอยู่เป็นประจำยังไม่มีลูกค้ายังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะมันก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นแต่ถ้าฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ คุณก็จะได้มีการเขาเรียกว่าคุณอาจจะมีรายได้เสริม เป็นประจำของคุณไปเลย อย่างเช่นทำงานประจำแล้ว กลับมาบ้านอาจจะมาทำรายได้เสริมบางอย่าง บางคนก็ทำงานเกี่ยวกับด้านขายของออนไลน์ก็ได้ หรือบางคน อย่างเช่นบางคนที่มาดามรู้จักเนี่ย เขาทำงานประจำแล้วกลับมาบ้าน เอารถที่ส่วนตัวไปขับแก๊ปแบบเนี้ยก็คือการหารายได้เสริมนะคะ อันนี้พูดเป็น guideline เฉยๆ ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยเขาบอกว่าในช่วงกลางเดือน มันอาจจะมีการหยุดการ drop เกิดเกิดขึ้น ก็แน่นอนแหละ มันเป็นช่วงสงกรานต์เนาะ มันอาจจะเป็นมีช่วงการหยุดการ drop เกิดขึ้น มันจึงทำให้ดูยังเอื่อยๆอืดๆ แต่เป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์นะ ในช่วงสงกรานต์เนี่ยต้องบอกก่อน ใครที่โสดเนี่ยอาจจะได้มีคนเข้ามานะคะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองไว้บ้าง เพราะเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ของคุณแล้วไปเล่นสงกรานต์เกิดไปปิ๊งปังกับใครเข้าๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมียังไม่มีคู่ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีคู่แล้วหักห้ามใจไว้จะได้ไม่ผิดศีลข้อสาม ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เด็กดาบ เด็กดาบในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะเวลาคุณจะทำอะไรก็ตาม มัน อุปสรรคติดขัดในการทำงานของคุณเนี่ย ถ้าคนที่มีลูกมีหลาน มักห่วงลูกห่วงหลาน มันจึงทำให้การงานที่จะก้าวหน้าได้เร็วกว่านี้ มันเหมือนกับว่าเรายังมีเรื่องที่ละล้าละลัง ที่ยังจะต้องเป็นห่วง ส่วนบางคนก็อาจจะไม่มีลูกไม่มีหลาน แต่มีคุณพ่อคุณแม่ หรือมีผู้มีพระคุณที่อายุเยอะแล้วอาจจะเจ็บป่วยอยู่ เราจะต้องดูแล มันเลยทำให้เรามีเรื่องห่วงหน้าพะวงหลัง ทำให้งานของคุณก้าวหน้าค่อนข้างยาก หรือก้าวหน้าช้า แทนที่จะไปได้เร็วกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่านะ ทั้งลูกหรือว่าอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มันก็เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคนเราทั้งนั้น มาดูไพ่ใบต่อมา สิบถ้วย สิบถ้วยก็บอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล คุณนึกถึงคนในครอบครัว คุณเป็นคนที่รักครอบครัวโดยเฉพาะอยากให้ครอบครัวมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณ หรืออาจจะเป็นลูกหลานของคุณที่ได้รับความสุขความสะดวกสบาย เพราะคุณเป็นคนรักครอบครัว ถ้าครอบครัวมีความสุข นั่นหมายถึงว่าคุณก็มีความสุขไปด้วย ส่วนสำหรับบางคนที่โสดอยู่ พร้อมที่จะแต่งงานเต็มที่แล้วนะ พร้อมที่จะมีครอบครัวเต็มที่แล้ว แต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว แล้วยังไม่มีลูก เป็นเกเป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสที่จะมีลูกได้นะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าการเงินของคุณเนี่ยไม่ได้สะดุดติดขัดนะ เป็นช่วงที่เหมือนมีรายได้ เหมือนเราทำรายได้ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ต้องบอกว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ เป็นช่วงของการหารายได้ที่ สร้างความมั่นคง กำลังมองหาความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวอยู่ ซึ่ง เป็นช่วงจังหวะที่ช่วงปลายๆเดือนนะ หลังวันที่ยี่สิบไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีวันหยุดละ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลกำลังมองหาความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัว ใครที่มีครอบครัวก็อยากให้ครอบครัวมีความสุขจากรายได้ที่เราที่เราหา เพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่กำลังมองหาโอกาสหรือกำลังสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ดังนั้นการเงินก็จัดว่าไม่ขี้เหร่นะสำหรับช่วงเดือนเมษายน มาดูไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยเขาบอกว่าเราอย่าไปคาดหวังอะไรสูงเกินไป อย่าไปตั้งเป้ามากเกินไปหรือว่าสูงเกินไป ถ้าตั้งเป้าสูงเกินไปคาดหวังมากเกินไป คุณก็อาจจะอกหักผิดหวังเสียใจได้ หรือเรารู้สึกว่าไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับ แต่ถ้าคุณปล่อยไปไปตามธรรมชาติ อย่าไปตั้งเป้าสูง บางคนบอกว่าเอาไม่ตั้งเป้าสูงได้ยังไง รายรับรายจ่ายมันไม่ balance กัน มีค่าใช้จ่ายเยอะ นี่ก็เมษาแล้ว เดี๋ยวพฤษภาก็เปิดเทอม เราลองคิดว่าถ้าเราทำอะไรแบบไม่ตั้งเป้า แล้วเรามองถึงว่าจุดก่อนหน้านี้ เราแย่กว่านี้ไหม แล้วตอนณจุดเนี้ยมันดีขึ้น ถ้ามันมีรายได้ที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ให้คุณพึงพอใจในสิ่งที่เราคิดว่า เฮ้ยมันก็ดีกว่าตอนนั้นนะ ตอนนั้นมันแย่กว่านี้ ถ้าคุณคิดคิดได้แบบนี้ คุณจะมีกำลังใจ ไม่ใช่ตั้งเป้าว่า โอ๊ย ฉันมีค่าค่าใช้จ่ายแบบนี้ ฉันมีหนี้สินเท่านั้นเท่านี้ ฉันจะต้องได้แบบนี้แบบนี้นะ ฉันถึงจะเพียงพอกับค่ากับรายรับรายจ่ายต่างๆ ซึ่งอันนั้นอ่ะ มันบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้ ขอแค่เพียงเรามองว่า ณ ตอนเนี้ยรายได้เราดีกว่าตอนที่ผ่านมา หรือพูดง่ายๆว่าเฮ้ยในเดือนนี้รายได้เราดีกว่าเดือนที่แล้ว ก็ดีแล้วนะคะ อย่าไปตั้งเป้าสูง อย่าไปคาดหวังมากเกินไป แม้กระทั่งเรื่องความรักก็เช่นกัน สำหรับใครที่เอ่อ กำลังคิดอยากจะมีความรักสำหรับคนโสดนะคะ เขาบอกว่าอย่าไปสเปคสูง อย่าไปคนนั้นก็ไม่เอา คนนี้ก็ไม่เอา มันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเราจะคิดว่าไอ้คนที่อยากได้ก็ดันไม่ได้ ไอ้คนที่ได้ก็ดันไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ ไม่ตรงตามสเปคที่คาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งสเปคสูงมากเกินไป มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุข เราลองมาพิจารณาว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมองหาจุดดีและจุดเสียนะคะ ถ้ามองหาจุดดีแล้วเนี่ยอืมมันก็ยังมีความดี จุดเสียแก้ไขได้ไหม ถ้าจุดเสียเขาสามารถพูดคุยกันแล้วปรับปรุงแก้ไขได้ อันนั้นคุณควรพิจารณา แต่ถ้าจุดเสียแก้ไขได้ไหม ให้โอกาสแก้ไขแล้ว ยังแก้ไขไม่ได้ เราก็ถอยออกมาก็เท่านั้นเองนะคะ มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล ได้เอ่อไพ่สองเหรียญ สองเหรียญเขาบอกว่า ด้วยช่วงเดือนเมษายนเนี้ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ยเหมือนเป็นเงินหมุนน่ะ รับมาจ่ายไป รับมาจ่ายไป มันไม่นิ่ง มันจึงทำให้คุณตั้งเป้าและคาดหวังว่าทำไมอ่ะคนอื่นเขาหารายได้แบบเนี้ยเขาได้มากกว่านี้ ทำไมเราได้แค่นี้ มันอาจจะเป็นจังหวะของการที่เรียกว่าเรามีรายรับรายจ่ายค่อนข้างสูงนะคะ รายรับอาจจะไม่สูงเท่ารายจ่าย มันจึงทำให้เรารู้สึกท้อแท้ผิดหวังเสียใจกับรายได้ที่เราได้รับ ทั้งๆที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยการเงินเราก็ดีอยู่นะ การเงินเราก็เอ่อ รายได้เราก็มีเข้ามา การงานเราก็มีเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ทำไมการเงินมันยังเป็นเงินหมุน เราต้องมองว่าหนี้สินเก่าๆ หรือรายจ่ายที่เรามียกยอดมาจากก่อนหน้านี้ มันเยอะไหม ถ้ามันเยอะอ่ะ ก็มาดูความ balance ของการหาเงิน บางทีเราจะไปตั้งเป้าว่า อุ๊ย เอาให้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะบางทีค่าใช้จ่ายของคุณค่อนข้างสูงเกินไปล่ะ แล้วดูภาวะเศรษฐกิจในตอนนี้ และยิ่งสำคัญมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น มันมีสิ่งต่างๆที่ ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันแย่ลงไป อย่างเช่น ตึกรามบ้านช่องต่างๆ โดยเฉพาะอาคารสูงๆ ที่มันเกิด แตกเกิดร้าวเกิดขึ้น มันทำให้คนขาดความมั่นใจ อย่างเช่นคอนโดมิเนียมสูงๆต่างๆ ที่มันมีรอยร้าว คนที่จะเข้าไปอยู่ เอาพูดง่ายๆ อย่างเราจะเข้าไปอยู่เราก็ยังกลัวเลย ต่อให้พูดว่าอุ๊ยยังมั่น รากฐานยังมั่นคง มันเป็นแค่เพียงกำแพงที่ร้าวเท่านั้น มันก็เลยทำให้ภาวะเศรษฐกิจในตอนเนี้ย มันค่อยๆทรุดตัวลงไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าจริงอย่างที่เขาพูดกันไว้ว่าจะมี after shock ตามมาอีกตั้ง สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งอย่างที่ว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย มันเหมือนเป็นคำพูดที่ว่าจะเกิดจริงหรือไม่เกิดจริง ยังไม่มีใครรู้ เพียงแต่ว่า ถ้ามัน เออไม่ใช่เพียงแต่ว่าถ้ามัน เพียงแต่ว่า มันยังไม่เกิดขึ้นแต่คำทำนายเหล่านี้ออกมาแล้วเหตุการณ์มันมีเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งคนย่อมกลัวเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจยิ่งแย่ลงไปใหญ่ดังนั้นน่ะใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมอ่ะการเงินฉันหาเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะพยายามขยันแล้วนะทำนู่นทำนี่เสริมแล้วทำไมการเงินเงินมันยังหมุนอยู่มันยังไม่ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายไม่ต้องตกใจไม่ใช่คุณคนเดียวแน่นอนไม่ใช่แค่เพียงราศีตุลมาดามมั่นใจว่าทุกราศีนั่นแหละเพียงแต่ราศีไหนจะหนักมากกว่ากันเท่านั้นราศีตุลอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมันจึงรู้สึกว่าหนักกว่าคนอื่นนะคะมาดูไพ่สรุปใบสุดท้ายจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเขาบอกว่าถ้าคุณมีความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ต้องบอกว่าถ้ากระตือรือร้นให้มากกว่านี้คุณสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มเติมได้มากกว่านี้นะสำหรับชาวราศีตุลไม่ใช่ว่ามันจะได้แค่นี้อย่างเดียวเพียงแต่ว่าในตอนนี้ไพ่บอกว่าคุณขาดความกระตือรือร้นไปสักนิดนึงคุณสามารถที่จะกอบโกยได้มากกว่านี้บางทีคุณอาจที่จะดูรู้สึกอืดๆเอื่อยๆรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจไปเองหรือเปล่านะคะ มาดูว่า มาดูสรุปแล้วกันถ้าเรื่องการงานการงานมาดามว่าจัดว่าดีอยู่นะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลส่วนเรื่องการเงินเนี่ยการเงินดีมากกว่า เดือนก่อนๆที่ผ่านมา ดังนั้นน่ะชาวราศีตุลเองคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหรืออาจจะมีหนี้สินเก่าๆติดตัวกลับมามันจึงทำให้ เรามีความรู้สึกว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายมันไม่ balance กันมันไม่พอเพียง มันทำให้ท้อแท้หมดกำลังใจ เราต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านั้นนะคะเพื่อพยายามที่จะกอบโกยรายได้ให้ได้มากกว่าเดิมถึงแม้บางครั้งบางทีมันอาจจะมีอุปสรรคติดขัดต่างๆทำให้เราแทนที่จะก้าวหน้าได้มากกว่านี้แทนที่จะทำงานได้มากกว่านี้บางคนก็ติดขัดเรื่องลูกเรื่องหลานบางคนก็ติดขัดเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราต้องคอยดูแลบางคนติดขัดเรื่องเพื่อนนะคะบางทีเนี่ยเพื่อนชวนนู่นเพื่อนชวนนี่ เหมือนกับปฏิเสธไม่ออกหรือบางทีถ้าเราก้าวหน้าเกินเพื่อนเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยห่วงเพื่อนอยากจะดึงเพื่อนให้ก้าวขึ้นมาก้าวหน้าไปพร้อมๆกับเราอย่าพึ่ง ใครที่คิดแบบนี้อย่าพึ่งคิดแบบนั้นเอาให้ตัวเองก้าวหน้าไปจนถึงที่สุดก่อนแล้วเรียกว่าเราเป็นหลักได้แล้วเราค่อยมองย้อนกลับมาหาเพื่อนแล้วค่อยดึงเข้ามาให้เท่าเทียมเราหรือให้ให้เขาตามเรามาให้ทันไม่ใช่ว่าไปล้างกันไว้ทำให้ชีวิตของคุณอ่ะแทนที่จะก้าวหน้าได้เพื่อนก็ไม่ก้าวหน้าคุณก็จะไม่ก้าวหน้าด้วยเช่นกันส่วนเรื่องการเอ่อส่วนเรื่องความรักนะคะ ความรักในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีตุลน่ะ ใครที่โสดอยู่ก็พร้อมที่จะมีครอบครัวหรือมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นลงเอยแต่งงานมีครอบครัวได้ ส่วนใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ระมัดระวังจิตใจสักนิดนึงอย่าวอกแวก อย่านอกใจ เอ่อ อย่าไปคิดนอกใจ หรืออย่าไปสนุกกับการที่เรียกว่า เอ้ย คุยเล่นๆ ไม่ได้เอาจริงเอาจัง อย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกของคน ล้อเล่นไปล้อเล่นมา มันจะกลายเป็นจริงจังขึ้นมานะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพเขาบอกว่าชาวราศีตุลอายุยืนนะ แต่ก็จะเจ็บป่วยไปตาม เอ่อ ตามอายุของคุณ อย่างเช่นว่าถ้าใครมีโรคประจำตัว ก็เจ็บป่วยไปตามวัยของคุณ ส่วนใครที่วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือระวังน้ำในหูไม่เท่ากันลุกขึ้นมาแล้วบ้านหมุน ระวังการเป็น เอ่อ ความดันต่ำ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ จากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ นอกนั้นอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องเลือดตกยางออกไม่มีเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซี หรือศาสตร์ไพ่อื่นๆที่มาดามสอน หรือใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนหรือค่าครูกันได้ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ